สวัสดีครับวันนี้มาพูดคุยในเรื่องของลูกสูบ เป็นลูกสูบเครื่องตัดหญ้า2จังหวะ ตระกูล 411มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าตระกูล 411 เนี่ย ขนาดความโตของลูกสูบมันมีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัดให้เพื่อนๆดูนะ ขนาดความโตของมันนะครับอยู่ที่ 40 มิล นะครับ 40 มิล สลักของมันมีขนาดความโตเท่าไหร่เดี๋ยว ถอดออกมาวัดให้เพื่อนๆดู เชือบ ความโตของสลัก อยู่ที่ 10 มิลนะครับความโตของสลักอยู่ที่ 10 มิล ประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกสูบเครื่องตัดหญ้า 411 วิธีการประกอบ ของลูกสูบว่าจะหันฝั่งไหนไป ไอดีและไอเสียให้เราสังเกตตรง ตัวลูกสูบเนี่ยมันจะมี ไอ้นี่อยู่นะ มีเขาเรียกว่า เป็นบ่าของร่องแหวนนะครับ มันจะมี2ตัวให้เราหันฝั่งนี้ มันจะมีฝั่งนี้และฝั่งนี้ให้เราหันฝั่งที่มีสลัก ของตัวร่องแหวนเนี่ยหันขึ้น ไปทาง ฝั่ง ID นะครับและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งไอเสีย ลูกศรมันจะหันลงแบบนี้นะ เราอย่าไปเชื่อนะครับเราอย่าไปเชื่อไอตัวลูกศร เวลาเราประกอบให้ไปให้สังเกต ฝั่งนี้โดยตรงเลยนะครับเพราะบางทีเนี่ยไอตัวลูกศรของบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็หันกลับทางก็มีนะครับเพราะฉะนั้น เวลาประกอบให้ สังเกตไอตัวนี่เป็นสำคัญเลยก็มีประมาณนี้วิธีการประกอบ ง่ายๆนะครับ